ต้อมจะพามาดูธรรมชาติของนกนะครับ เห็นไหมเอ่ย นกตัวเล็กๆเบื้องหน้าเขาเล่น เขาเล่นกับลมอยู่ น่า เข้ามาแล้ว มาแล้ว เขาแวะมาทักทาย เพราะว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะครับ เต็มเลยครับ ใครผ่านมานครพนม แวะมาชมนก ข้างริมฝั่งโขงนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า เขาขึ้นไปแล้ว เล่นกับลม เต็มท้องฟ้าเลยครับ สุขที่สุด นครพนม